สวัสดีครับ รายการ Tigger Show วันนี้จะพาทุกคนมาดูของใหม่นะครับเชอแดนเป็นปากกาวาดรูปนะครับวัดปากกาวาดรูปอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ยี่ห้อ XP Pen Thailand เดี๋ยวจะให้ทิกเกอร์กับไลออนนะครับ ได้เรียนวิชาศิลปะแบบประยุกต์นะครับ อันนี้มันจะสามารถเขียนในคอมได้เลยนะครับ วาดในกระดานแล้วภาพมันจะไปโผล่ในจอได้นะครับ ใช้ได้ทั้งในมือถือระบบ Android นะครับ ใช้ได้ทั้งเอ่อ iOS แล้วก็ใช้ได้ทั้งระบบเอ่อใช้ได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวให้ทิกเกอร์ไลออนช่วยกันรีวิวตอนแกะกล่องให้ดูนะครับ
สวัสดีครับทิกเกอร์ผม สวัสดีค่ะไลออนค่ะ
และตอนนี้ทิกเกอร์กับไลออนก็พร้อมที่จะทำการแกะกล่องกันแล้วนะครับ มา Open Box กันนะบัดนี้เลย Open
เอาหนึ่งสองสามไปเลย อุ้ย
ว้าว
โอ้ยสวยอ่ะ
อ่า นี่มาแกะกันสดๆร้อนๆ มาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ว่าจะมีอะไรบรรจุมาบ้างนะครับ เอาละครับ เปิดเลย
สองสามได้เอ้ย
จับเบาๆจับเบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร
อ่า นี่นะครับ
เอ้ย
พอเปิดมาก็จะเจอกระดานนะครับอยู่อยู่ในซอง
ว้าว นี่ดินสอเขาจะใหญ่มาก
แล้วก็
อ่า
อัน
เลยนะ
ปากกาอันนี้เป็นปากกาวาด
นี้คืออะไรอ่ะ
นี่โอ
อ๋อ เราดึงข้าง้หลังอู้ ว้าว
สวยงามสวยงาม อันนี้เขายังมีฟิล์มป้องกันอยู่นะครับ ยังมีฟิล์มป้องกันอยู่ เดี๋ยวเราต้องแกะฟิล์ม อ่ะ แล้วต่อมา ชิ้นต่อมาครับ
นี่เลยปากกา
อยู่ในซองนี่เป็นปากกานะครับ
แกะแกะแกะนี่ปากกาเขาจะแท่งใหญ่มากเลยนะ
อ่า ปากกาแท่งใหญ่ น้ำหนัก
ได้ใหญ่กว่าปกติ
น้ำหนักเยอะไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวมาดูน้ำหนัก
อุ้ยน้ำหนักก็ปานกลางอะ
ปานกลาง
ปานกลาง
ได้อยู่ได้อยู่
สวยงาม สวยงาม อ่ะ มาต่อมาชิ้นต่อมาครับ
ชิ้นต่อมาก็น่าจะเป็นอันนี้
อันนี้ที่ที่รองปากกา
แต่
ก่อนอื่นใช้งานนะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จนะ นี่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เข้ากับที่คอมเครื่องคอมของเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
นี่
เราก็ลงโปรแกรมนะครับ ลงโปรแกรมลง driver driver ของ XP Pen นี่นะครับ
นี่
เราก็ดูรุ่นของเราด้วยนะว่ารุ่นอะไร
เอ็กซ์ พี
สำหรับใครที่ชอบงานศิลปะชอบวาดรูปนะครับ ปากกานี้ก็เป็นปากกาที่ดีมากๆเลยนะครับ ในคลิปนี้ไม่ได้อวยนะ คลิปนี้ไม่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ซื้อเองด้วย <laughs> จะรอดไหมรูปรูปแรกของทิกเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
เอาแล้วเอาแล้วก็
เออเริ่มสั่นมือเริ่มสั่นแล้วครับ มือเริ่มสั่น แรกๆมันก็จะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่ยากเกินฝีมือเรานะครับ เราต้องขยันพัฒนานะครับ แล้วก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆด้วย
เอา
สำหรับกระดานปากกานี้นะครับ ช่วยให้เราฝึกสมาธินะครับ ให้เราจดจ่อได้ดีมากๆเลย
ดูที่เกิด
<laughs> เกรงตอนนี้เกรงนะครับ เกรง <laughs> วาดรูปของตัวเองนะครับ รูปแรกเดี๋ยวมาเทียบกันเออเดี๋ยวให้ทิกเกอร์กับไลออนแข่งกันดีกว่านะครับ ระหว่างรูปของทิกเกอร์รูปไลออนออกมาแล้วให้ เอฟ ซี ช่วยกันตัดสินนะครับ รูปของใครจะสวยถูกใจกว่ากัน ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงขั้นตอนการลากเส้นอยู่นะครับ ลากเส้นขอบ อย่าลืมอย่าลืมนะ เอฟ ซี อย่าลืมให้คะแนนนะครับ รูปของไลออนกับรูปทิกเกอร์นะ ชอบรูปไหนมากกว่ากันนะครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนที่สนใจเจ้าปากกา XP Pen แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ของเรานี่สั่งมาจากใน Lazada นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ดีมากประทับใจมากนะครับ ให้ทิกเกอร์กับไลออนนะครับ ได้มีเวลาฝึกสมาธินะครับ โดยการวาดรูปแบบนี้นะครับ ผู้ปกครองที่สนใจก็สามารถหาซื้อนะครับ หาซื้อมาเอ่อให้บุตรหลานของท่านลองฝึกฝีมือในการวาดรูปนะครับ พัฒนาทักษะในการวาดรูปได้เลย เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยกันตัดสินนะครับ อันนี้รูปของไลออนนะครับ อันนี้รูปของทิกเกอร์นะครับ อ่า นี่นะครับ
แต่พอดะก็ประมาณนี้
เออ ชอบรูปของใคร ชอบรูปของใคร อ่ะ ไปดูของไลออนบ้าง
ชึบ
ช่วยกันให้คะแนนหน่อย อันนี้ของไลออน ไลออนนะครับ
น่ารักอยู่
<laughs>
<laughs> ชมตัวเอง
ชอบรูปของใครมากกว่ากันนะ ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับ นี่
อืม
ทิกเกอร์ นี่ทิกเกอร์ครับ ทิกเกอร์
อันนี้ไลออน
แล้วก็ไลออนครับ อ่ะมาดูไลออนนี่
ไลออนโหวตสองเลย
ไลออนโหวตสองไลออนโหวตสองนะครับ
เกอร์โหวตหนึ่งนะครับผมโหวตสองนะ
เออ ชอบของใครชอบของใคร คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ